สวัสดีครับ แนะนำตัวให้คนดูได้รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับผมริวจากเพจอ้วนตั้บครับ
ริวเก้าหนึ่งเจ็ดห้า
ใช่ครับใช่
อ่ะ ถามก่อนเลยว่าทำไมต้องเป็น เก้าหนึ่งเจ็ดห้า มันคืออะไร มันมีความหมายยังไงครับ
เก้าหนึ่งเจ็ดห้ามันตอนนั้นผมเอาผมเอาชื่อผมอะให้เพื่อนญี่ปุ่นเอาไปเขียนเป็นชื่อญี่ปุ่น แล้วแบบว่าชื่อมันดันเขียนคล้ายตัวเก้าหนึ่งเจ็ดตัวอักษรญี่ปุ่นนะครับมันจะคล้ายๆตัวเก้าหนึ่งเจ็ดใช่แล้วห้านี่มันเหมือน S อะครับเป็นเก้าหนึ่งเจ็ด S อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมใช้ชื่อในเกมแบบว่าเคาน์เตอร์ว่าเก้าหนึ่งเจ็ด S แต่ว่า S มันดูแบบไม่นี่มันเลยเหมือนเลขห้าอีกแล้วผมเลยใช้เป็นเก้าหนึ่งเจ็ดห้าดีกว่าเลขสี่ตัวง่ายดีเวลาใครจะ add เพื่อนก็เก้าหนึ่งเจ็ดห้า เก้าหนึ่งเจ็ดห้ามันง่ายดีครับ
แอดเพื่อนง่ายว่างั้น
ใช่ครับใช่ใช่
เริ่มต้นรู้จัก Zone Four มายังไงฮะ
เริ่มต้นใน Zone Four นี่โอ้โหน่าจะนานมากๆเลยครับน่าจะช่วงป หกหรือมหนึ่งนี่แหละครับผมน่าจะเด็กร้านเกมอะเนาะเล่นเกมปุ๊บเจอ Zone Four ผมจำได้เลยผมเข้าผมเข้าเล่น Zone Four ปุ๊บผมเล่นตัวเลแล้วก็ชื่อในเกมนี่นะครับชื่อในเกมตัวเดียวกับว่าตัวเดียวกับตัวข้างๆเลยครับชื่อลงไปนอน
Golden Soft ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เลยใช่ไหม
โอ้ยเป็นเด็กเลยครับน่าจะปห้าปหกอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ประมาณนี้
คิดว่า Zone Four นี่มีเสน่ห์อะไรบ้างครับ ที่เราแบบหลงไหลเราชอบ ชื่นชอบ
ผมว่า Zone Four ในมุมมองผมนะ มันคือแบบว่า มันคือเกมที่สมัยก่อนใครก็เล่นนะครับมันแบบว่ามันมันมันเข้าใจง่ายทุกอย่างมันง่ายไปหมดแบบว่าและหนึ่งในตอนนี้คือมันสามารถทำเงินได้ด้วย
และจุดเริ่มต้นในการพากย์ War เนี่ยมีใครแนะนำหรือเราคิดเองหรือยังไงครับ เราให้คนดูฟังหน่อย
จริงๆแล้วผมชอบพากย์อะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วประมาณแบบว่าเนี่ยพากย์ไปอย่างเนี้ยตอนเนี้ยอะไรครับผมอีไปแล้วนะครับเมื่อกี้ทหารล่วงลงไปสี่ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่นไปผมก็พูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าลองให้พากย์ลงดันอ่ะเป็นยังไงบ้างลองดูหน่อยครับ
โอ้ <laughs> ได้ครับผมเมื่อกี้นี่ผมไปแล้วครับทางด้านของโอ้นี่ครับลุงโยตบไปสี่ตัวหายไปเลยครับแล้วสับลงไปครับมือปืนสับมาสามตัวตอนนี้ผมสับลงไปแล้วก็บอสโรดอีลงมาตอนนี้หายไปเลยครับอะไรวะนี้ผมชอบเล่นไปด้วยแล้วก็พากไปด้วย ในสมัยก่อนนะครับแล้วก็มาเล่นมาเริ่มพากย์จริงๆเนี่ยเป็นเป็นเหมือน guild war ครับเป็น guild war ใน Ragnarok อืมผมเป็น guild war ใน
อ่า
Ragnarok มันจะมีแข่งทุกแข่งทุกวันพุธเหมือนกัน ผมก็ได้ไปพากย์ได้มีโอกาสได้พากย์ครับ
อืม
จี เอ็ม ให้ตัว Observe มาผมก็ได้พากย์มาพากย์ Zone Four จริงๆเนี่ย เออเพิ่งเริ่มได้ไม่นานเองอาจารย์ผมเพิ่งเริ่มได้สัก ประมาณเดือนหนึ่ง เนื่องจากตอนนั้นผมไม่มีอะไรทำ อันนี้พูดผมพูดกันตรงๆเลยว่าตอนนั้นผมไม่มีอะไรทำเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ลง
อ๋อ
war ไม่ได้ทำของ war อะไรอะเนาะ
และ จี เอ็มเขาเขารู้ได้ไงว่าเฮ้ยเราพากย์หรือเขาเห็นเรายังไงเนี่ยครับ
ใช่ เขาเหมือนตอนแรกมีทีมงานทักมาในเพจ
เออเนี่ยผมมีความสงสัยว่าทำไม เวลาแบบพากย์เนี่ยจะต้องแบบใช้โปรแกรมแต่งภาพให้มันดูแบบ เออแตกต่างอ่ะไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
อ๋อ มันคือมันคือฟิลเตอร์ฟิลเตอร์หน้าอ้วนครับมันคือฟิลเตอร์หน้าอ้วนแบบมันจะอ้วนแบบแก้มแก้มยุ้ยเลยอ่ะผมเห็นครั้งแรกปุ๊บเนี่ยมันใช่เลย มันคือฟิลเตอร์ของช่องผมนะชัดเลยเพราะว่าช่องผมชื่ออ้วนตับอะไรเงี้ยผมเห็นฟิลเตอร์ครั้งแรกปุ๊บเนี่ยอ้วนตับชัดๆเออเลยใช้มาตลอดเลย
อ่า คำว่าอ้วนตับมาได้ยังไงฮะ
อ้วนตับมาจากพี่ใน ที เอส ครับมาจากพี่ใน ที เอส ตอนแรกผมใช้จะใช้ชื่อช่องว่า เก้าหนึ่งเจ็ดห้า พี่บอกว่ามันดูจำยากไหมเลขสี่ตัวอะไรเงี้ยงั้นผมก็อยากบอกผมก็เลยคุยไปว่าผมอยากได้ชื่อว่าอ้วนอยากให้แบบว่าอ้วนอะไรเงี้ยแบบว่าจะให้แบบว่าคนมาเรียก
อ่า
เก้าหนึ่งเจ็ดห้า จานเก้าหนึ่งเจ็ดห้า มันดูยากไปหน่อยผมอยากให้คนเรียกว่าว่าจานอ้วนจานอ้วนอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายดีแล้วผมก็คิดว่าอ้วนอะไรดีวะจนพี่คนนึงบอกว่าอ้วนตับเฮ้ยเนี่ยใช่เลยอ้วนตับมันดูแบบว่ามันเออมันดูกวนดีมันดูทะเลนดีอ้วนตับอ้วนตับอะไรอย่างเงี้ย
และสนิทกับใครครับในเกม Zone Four มากที่สุด
<laughs> ไอสุครับไอสุ
มารู้จักกันได้ยังไงครับ
ช่วงสมัยผมแข่ง rap battle ครับผมแข่ง rap battle ก็มาเจอแกอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือแกอยู่ในแก๊ง เอ็ม คิว ที นึกออกไหมครับตามที่เคยบอกไปแกอยู่แก๊ง
อ่าอ่า
เอ็ม คิว ที ที่มีไดมอนด์ผม จะรู้จักแวนโกไหมเก็บทรงไม่อยู่
อ่า
เนี่ยแหละผมผมเป็นเพื่อนแวนโกคือแบบว่าเรียนกันมาตั้งแต่ปสองเลยแล้วมันก็พามารู้จักพี่สุเนี่ยใช่แล้วก็รู้จักกันมายาวจนทุกวันนี้เลยครับเพราะมีเพื่อนคนนึงชวนแบบว่าเอ้ยเนี่ยโซนโฟกลับมาเปิดใหม่มาเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้เพื่อนคนนั้นเลิกเล่นไปละ
อ๋อ
ผมมีแค่ผมมีมันทิ้งแค่ผมกับพี่สุไว้ตอนนี้
ชวนอย่างดีแต่ตัวเองหาย
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่ามีใครเป็นไอดอลไหมครับในเกมเนี้ย
ถ้ามีตังค์สักครั้งผมก็อยากทำแบบจานไทวันนะจานคิงไทวัน
ไต้หวัน
<laughs> โอ้โหดูเขาตีของเลยผมเห็นเขาตีของแล้วคือแบบว่านี่แหละใช่เลยชีวิตลูกผู้ชาย
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนอะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตสานฝัน สานฝันจานริวเลยสานฝันเด็กอ้วนของจริงเลย
เห็นมีแบบว่าคิดคำพูดในการพากย์วอร์มาแต่ละ skill แต่ละอาชีพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมอยากจะพากมากกว่าใช้ใช้คำว่าแบบว่าเอาตอนนี้ครับอีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันดูน่าเบื่อ
ยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับอย่างลิงเงี้ยผมเรียกว่ากระบองเวหา
ทำไมถึงเรียกกระบองเวหาล่ะครับ
ลิงผมนึกถึงไอ้นี่ไงอาจารย์หงอคงอ่าไปนึกถึงหงอคงเออก็เลยคิดว่ากระบองเวลาฟาดกระบองไปเนี่ยน่าจะกระบองเวหามันดูจำง่ายดีด้วยกระบองเวหาอย่างเซตเมจิกก็วงแหวนดาราอะไรอย่างงี้แล้วก็เซต
ทอง
Forest Keeper ก็น่าจะเป็นสอนพงไพครับประมาณนี้ลิงก็ไปแล้วสอนพงไพตอนนี้งัดไปหายไปสี่ตัวเลยครับอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ประมาณนี้
มันคล้ายๆกับไข่ว่าช่องขอบสนามเหมือนกันนะเสียงเสียงคล้ายๆนะ
ผมก็จำมาจากการพากย์บอลพากย์อะไรซะเยอะด้วยครับผมเป็นคนดูช่องฟุตบอลเยอะมากนะผมเป็นคนดูช่องฟุตบอลเยอะมากก็เลยแบบว่าอาจจะมีส่วนแล้วก็น้ำเสียงอาจจะไปเหมือนไปเหมือนรุ่นพี่ที่พากย์แร็กล็อกอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับด้วยสำเนียงก็อาจจะไปเบลคอสนามทุกอย่างรวมๆกันกลายเป็นผมมากกว่า
เออ ตบตบตีตีเออใช้
ใช่ใช่
skill ของคนนู้นใช้เสียงประมาณนี้เออ
ใช่ครับใช่ใช่
เหมือนของคนนี้แล้วก็กลายเป็นตัวเรา
ผมว่าการพากย์มันก็เหมือนแบบว่าทำยังไงให้ผมผมมองอย่างนี้นะหลายๆคนเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยมาดูก็คงทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนอะไหมครับว่าการสิ่งที่เขาในทำในที่วิดีโอที่ผมฉายอยู่เนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าผมมองว่าพากย์ยังไงให้คนรู้สึกว่าคนเนี่ยไม่เล่นเกมเนี้ยแล้วมาดูผมรู้สึกว่าผมสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าเอ้ยใส่อรรถรสเพิ่มอรรถรสเพิ่มน้ำเสียงเข้าไปโวยวายดูและดูเหมือนดูเหมือนตื่นเต้นกับ
เออ
play การเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันเลยมันเลยดูออกมาแสดงออกมาเป็นแบบนี้มากกว่าครับว่าเออสิ่งที่ผมทำออกมาก็คือเพิ่ม
อ่า
inner มันเข้าไปแบบว่าจังหวะเล็กๆน้อยๆอย่างอย่างเช่นแบบว่าทุกคนอ่าคนโดนลงดีหนึ่งทีอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะแบบว่าอ๋อเนี่ยโดนลงดีขัดไว้ผมแบบโอ้โหไม่ครับโดน airborne kick ล่วงลงไปมันจะแบบ
โอ้
มันจะแบบเพิ่มให้ดูน่าสนใจขึ้นมาใน play การเล่นเล็กๆน้อยๆหลายๆคนอาจจะชอบผมตรงนี้ด้วย
และนั่นก็เป็นเรื่องราวบางส่วนของริวเด็กหนุ่มหัวใจนักพากย์ฝากกดติดตามเพจอ้วนตั้บกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะวันนี้ผมลุงโยGAMERก็ขอลาทุกคนไปก่อนถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยล่ะวันนี้ไปก่อนแล้วบาย